มาถึงเรื่องนี้อย่างที่บอกไปนะครับล่าสุดเลยนะครับน้องมิวเองครับประกาศติดเชื้อโควิด -19 ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับซุปตาสุดฮอตมิว ศุภศิษฏ์กันยกใหญ่เลยนะครับหลังจากที่ Mew Suppasit Studio ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธีการตรวจแบบ RT-PCR นะครับเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้รับผลแจ้งการตรวจนะครับพบเชื้อโควิด -19 ครับโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับศิลปินและทีมงานที่ใกล้ชิดได้มีการตรวจ ATK เป็นประจำทุกวันจนกระทั่งวันนี้นะครับมีการตรวจศิลปินแสดงผลเป็นบวกครับซึ่งในขณะนี้น้องมิวเองก็ได้รับการรักษาตามมาตรการที่ถูกต้องทางมิวเองและบริษัทนะครับได้ทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงให้ทราบแล้วตารางงานทั้งหมดของน้องมิวจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีนะครับพร้อมทั้งยังขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ส่งมาให้และขออภัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดที่อาจจะได้รับความเสี่ยงและก่อให้เกิดผลกระทบมาณที่นี้ครับผม